ดูเลยบอก
ทันแล้วก็เสาร์อาทิตย์
อ้าว
<chuckles>
มันหลายวันเราไม่รู้วันไหนไง
ใช่สงสัยเนาะ
อ่า มันนานไป
ไปกลับมันก็ไม่ไหว ต้องเช่าบ้านอยู่
ฮะ
ไปกลับไหวครับ
เช่าบ้านเป็นหลังเลย
ไหว
จองคนละห้องละห้อง
ป้าแดงก็เป็นห่วงแมวด้วยเนี่ยไม่ได้กินข้าว
เป็นห่วงแมว
เหรอ
หลายวันแล้ว
เลยอ่า
อ๋อ ไม่ให้ป้าโอ้ป้าซอไม่อยู่แล้วเนาะ
ไม่มีไม่มีอ่า
เออ ลืมไปว่าป้าซอไม่ได้อยู่แล้ว
อย่าว่าแต่แมวเลยควายก็ไม่ได้กินหญ้า
โอ้
ก็ลูกชายให้กินไม่ได้เหรอ
<laughs> อ่า
อ๋อ
งานจะเข้าเลยคราวนี้
ไปเมื่อวาน
ไม่ได้กลับบ้านตั้งแต่เมื่อวานนะคะป๋าแดงกับ
ใช่ ไม่ได้กลับแต่เมื่อวานแล้ว
ช่างตั้มไม่ได้กลับนะคะ นอนโรงแรมกันเหมือนยายยายก็ยังไม่ได้กลับ
เออเมื่อว่าที่บ้านครับ
ยายนอนสามคืนแล้ว
เรียนที่ไหน
ลาเอาที่บ้านมีแมวไหม
ยาย ไม่ยายไม่เลี้ยงสัตว์
สวัสดีจ้าพอลลี่สวัสดีจ้า
ลา
วันนี้สวัสดีจ้า
อ่า
นี่นะครับ
ยายไม่ได้เลี้ยงสัตว์เองโอ้โห
เป็นไงนอนโรงแรมสบายดีไหม
สบายดี
สบายดี
สถานการณ์ไม่ดีซะแล้วตอนนี้
เอามาปูทำไม
นี่นะคะ
อ่า
เป็นยังไง
ในการประกันตัว
ก็รอคำสั่งไง
นี่รอคำสั่ง
ปูนี่อ่ะ
ที่เรียบร้อยแล้ว
ประกันเข้ามาแล้ว
มาทางนี้แม่ทางโน้นแดดไล่ มาทางนี้ได้อย่างเดียวนี่ทางนี้ก็ได้นี่ทางนี้นี่นี่
อืม
เพราะว่าแดดมันร่มมันมาทางนี้ทางโน้นแดดมันมาส่อง
ก็มารอว่า เขาจะ อนุมัติมาเมื่อไหร่หรือยังไง
เนี่ยตรงนี้
ถ้างั้นแม่แปลโคนต้นไม้โคนเลยนั่นโคนนั้นน่ะโคนนั้นน่ะ
อ่า
โอ้ยไม่เอาแล้วไม่มี
ไม่เปียก
อันนู้นก็รอนะ
เพื่อน
เดี๋ยวก็ตามไปเองนะก็มีเสือนะแม่เขาตามไปหาแม่เอง
ครับ
ไม่เอา
นี่โอเคนะครับนี่
มุมมันไม่สวยตรงเนี้ย
นั่งตรงมีเพื่อน
เจ้าของ เจ้าของเรื่องก็ได้ออกมาพูดนะว่าอะไรจะเป็นการ
ของใครเนี่ย สตาร์บัค ของเสือ
คุณแม่ก็นอนโรงแรมตั้งแต่เมื่อวาน
นะครับ
คุณแม่ร้องไห้จนเมื่อวานนี้
จริงหรือเปล่านะครับเราก็มาถาม
อ่าไม่ใช่ช่างตั้มถือมาเหรอ
ให้บังค่ะเจ้า
เอาถือ
ผมผมผม
ของช่างตั้มค่ะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปฝั่งนั้นก่อนนะครับ
อืม
มาเสือจับหนึ่ง
เสือช่วยแม่ก่อน
ต้อง เนี่ยมีเสื่อเนาะ
เตรียมพร้อม
ต้องมีที่นอนด้วยเนี่ยเนาะมีมุ้ง
ตรงนี้เหรอ
อืม
ได้อยู่
แต่อ๋อมันสามพับ มันผืนเล็ก
สามครับ
เสือแม่นิดไม่ย้าย
ๆ อ๋อ มันผืนเล็ก
อืม
มันก็ดีกว่าไม่มีนั่งอ่ะ แม่อย่าไป
อ่า
จะนั่งได้หกคน
ติดโคนไม้แม่มดมดเต็มเลย มดเล็กๆอยู่ตรงโคนอ่ะ
ไหน
เออเอา
ไหน
อย่าไปติดโคน เมื่อกี้ยังกัด
อย่าไปติดโคน
เมื่อกี้ยังกัดเออ
ฮะ
พี่อนุวัฒน์อยู่
เหรอ
คือไปไปถึงขายายตรงนั้นน่ะ
โอ้โห
เนี่ยตรงนี้ไม่มี
ดึงอีก
เพราะว่าเขากินอาหารเมื่อกี้มันตก
เออนั่นแหละ
อืม
ลำไยอ่ะมันมา
ตาย
เออ นั่งเลย
อืม
ในรถยายไม่มีเสื่อเหรอ
ก็นั่นแหละยังพูดกับป๋าแดงอยู่ว่าค่อยเอาคันเก่ามาค่อยมีทุกอย่าง มีทั้งเก้าอี้มีทั้ง ค่อยเตรียมไว้ทุกอย่างอยู่ในคันเก่า
เอาคันเก่าไม่ขายเหรอ
คันเก่าไม่ขายแม่
เอาไว้ทำไม
อืม
ลูกสาวไม่ให้ขายเขาเอาไว้ขี่ไปเล่นกับหาเพื่อนหาอะไรเขา
เหรอ
แล้วกี่ปีมาครั้งหนึ่ง
เอ่อปีใหม่หลังปีใหม่ก็มาไปหกเดือนเอง
อืม
ไปเรียนหนังสืออยู่นิวซีแลนด์ จ้า ไปหกเดือน เรียนหกเดือน
เรื่อง
เห็นเขาลงคลิปเมื่อเช้าเนี่ย <laughs> มีแต่คน
เรียนอะไรเรียนภาษาเหรอเรียน
ไปเรียนภาษาอังกฤษแต่ว่าเพื่อนเขาน่ะมีแต่ภาษาจีนกับภาษาไทย
อ๋อแล้วมันจะไปได้เรื่องไหมเนี่ย
ก็นั่นแหละเขายังหัวแล้วอาจารย์เขาเป็นคน
เออ
ภาษาจีนดีกว่านี้อาจารย์สอนก็เป็น
ไม่แล้ว ลูกยายพูดภาษาไทยเป็นไหม
อ่าประเทศฮ่องกง พูดเป็น
อ๋อ นึกว่าพูดภาษาไทยไม่เป็น
อาจารย์สอนก็กลายเป็นอาอาจารย์อ่าประเทศฮ่องกงอีก
โอ้โฮ
<laughs> ก็บอกแม่ก็เลยถามว่าลูกตกลงลูกไปเรียนภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษหนูยังปวดหัวอยู่เลยค่ะแม่ว่าสันถ่ายแต่ตัวไอ้ถ่ายแต่ปกหนังสือให้ดูทุกวัน
เหรอ
เพื่อนคนไทยก็เยอะ เพื่อนเพื่อนคนจีนก็เยอะ
เออ อ้าว คนไทยมันก็คุยไทยกันสิ
หมายถึงว่า
เวลาเพื่อนคนไทยอยู่อะ
ส่วนมากนักเรียนภาษาจีนจะจะไปเรียนเยอะใช่ไหม
เออ
แล้วเขาก็รู้ภาษาจีนอยู่แล้วมันก็เลยไปกันใหญ่ที่นี่ก็เลยไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษที่นี่อาจารย์สอนก็ได้ภาษาจีนดีกันนี่
โอ้โฮ โอ้โฮ จบเลย
<laughs> เวลาเขาไม่พูดสอน ตอนเขาไม่สอนเขาก็คุยกันแต่ภาษาจีนว่างั้นน่ะ
ใช่ไหม
ก็เลยโอ้ตกลงลูกไปเรียนอะไรนอวะ
นี่นะครับ เอฟ ซี ก็วันนี้นะครับก็มีสื่อ
ถ้าอยากเก่งภาษาต้องไปอยู่กับ
ที่ รอ
คนเขาเลย
ใช่ ใช่
ต้องไม่มีภาษาไทยอยู่ด้วย
แล้วก็ไม่ไม่มีภาษาจีนด้วย ตัวเองเก่งภาษาจีนแล้วจะไปเรียนภาษาจีนเพื่ออะไรแม่ก็คุยกับเขาอยู่
ก็ ต้องไม่ให้พูดภาษาของเรา
สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณสองร้อยท่านนะคะ ขอบคุณทุกคนจ้ะ ตอนนี้เพื่อนกับ
วันนี้นะครับก็มี
ปลาแดงก็ไลฟ์อยู่นะคะ เอฟ ซี นะคะ
ญาติ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ
อะไรพูดกัน
อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ
ไหน ปัจจุบันบอกไปที่ไหน
เข้าไปข้างในหมดนะแม่ ไปชาร์จแบต ไปชาร์จแบตค่ะ